Allah Allah.
Ne o düşen?
ขอเล่า แป๊บหนึ่งเกี่ยวกับ รถบัส รอบ 8:15 ที่ผมกำลังจะเดินทางไปอังคารานั้นพบว่า รอบ 8:15 เขามีการเปลี่ยน อารมณ์เหมือนมายกเลิกแล้วก็ไปรวมกับ รอบ 9:15 แทน ผมเองก็กังวลใจเพราะว่าพูดตามตรง ที่ผ่านมาประสบการณ์เรื่องรถบัสตอนไปญี่ปุ่นผมก็เจอเรื่องนี้ว่า รถบัสมาไม่ตรงเวลา บอกตรงเวลาเอาจริงๆคือไม่ตรงเวลา แล้วก็หายไปเลยที่ญี่ปุ่นนั้น จำได้ว่า ยกเลิกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือว่า ผมรอไปจนกระทั่งเกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไม่มาไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรทั้งสิ้น สุดท้ายทนไม่ไหวผมซื้อรถบัสจากเจ้าอื่นแทนเพื่อที่จะกลับมาที่โตเกียว ตอนนั้นผมอยู่ คาวากุจิโกะ แล้วที่พักที่นู่นแพงมาก แล้ว ผมก็ไม่อยากจะค้างที่นั่นแหละเพราะว่า budget เราไม่พอนะยังไงเราต้องกลับมาที่โตเกียวให้ได้แล้วก็ ซื้อรถบัสเจ้าอื่นเลยแล้วก็กลับมาแล้วก็มาขอ refund จากเจ้าที่เราซื้อปรากฏเขาไม่ยอม อันนั้นเป็นอะไรที่ผมอารมณ์เสียมาก รอบนี้เนี่ยเหมือนประมาณว่า เขายกเลิกเช่นกัน แต่แล้วผมถามรถบัสที่เป็นของบริษัทเดียวกันเนี่ยมา ตลอด ปรากฏว่าเขาบอกเขาไม่ไปให้รอ เขาพูดแค่ว่าให้รอให้รอที่นี่เหมือนเดิมรอเราก็รอ แล้วเราก็เดินไปที่ส่วนของสำนักงาน ของบริษัทรถเจ้านี้ ปรากฏว่าไปแล้วประตูปิด จนกระทั่งรอบ9โมงเนี่ยเขาประตูเปิดแล้วแต่เราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไปก่อนเวลานะ เราลืมนึกไปว่าที่เนี่ยเขาออฟฟิศเขาจะเปิด9โมงเพราะนั้นการไปก่อนเวลานี่ยังไงเขาก็ไม่เปิดแน่ๆ พอไปงั้นเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรเราก็ จนกระทั่งรถบัส9:15มาเราก็คุยเจ้าของรถ คนขับอ่ะกับ เขาเรียกนะเรียกไม่ถูก บริกรทัวร์ ที่เป็นผู้ช่วยเหลือผู้ขับนะ เขาก็บอกว่าเขาดูตั๋วแล้วมันไม่ใช่ เขาก็ไม่ยอม เราก็บอกเราก็ไม่ยอมบอกเราบอกว่าเรา ยืนรอตรงนี้ตั้งแต่8โมงแล้วนะแต่ว่ารถคุณไม่มาเลย รถแต่ละคันที่มาบอกว่าไม่ได้ไปเมืองหลวง เสร็จปุ๊บก็มีผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งเขา คือคนรถเนี่ยพูดผิดรถบัสเนี่ย เขาพูดภาษาอังกฤษได้น้อย ก็เรียกว่าผมว่าผมแย่นะผมว่าเขาแย่กว่าผมเอาอย่างกัน นะแย่มากอ่ะนะแย่พูดภาษาอังกฤษแย่กว่าผมเยอะเอาอย่าง เสร็จปุ๊บ มี คนตุรกีเขาช่วยเหลือคือเหมือนว่าเราว่าเป็นล่ามให้เขาก็อธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะ คุณ รถไอตัวที่เราไปอ่ะมัน8:15แต่คันนี้มันมามัน9:15คุณไปไม่ได้หรอกถ้าคุณไปคุณต้องมาว่าอะไรนะคุณต้องซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราบอกเราไม่ยอมเพราะว่า รถคุณไม่มาเองเราอ่ะ standby ตลอด เพราะเราก็กลัวอยู่แล้วเรื่องนี้ถูกไหม เขาเลยบอกถ้างั้นไปสำนักงานออฟฟิศก็ไปสำนักงานออฟฟิศสำนักงานแบบมันเลื่อน flight มันเลื่อนเที่ยวรถ เขาบอกว่าไปได้ทำไมไปไม่ได้ไปได้ใช้ตั๋วเดิมนั่นแหละไปเลย โอเคเราก็เขาพอก็คุยคนขับรถเสร็จปุ๊บคุยกับรถเขาเข้าใจแล้วเขาบอกโอเคนั้นคุณขึ้นมาเลย เขาเลยจะทำอัปเดตฐานข้อมูลจาก 8:15 เป็น 9:15 โดยอัตโนมัติ ผมถึงขึ้นมาได้ อันนี้ถามผม ผมพูดตรงๆว่า ประสบการณ์เรื่องนี้ถามผมส่วนตัว ผมว่าผมไม่ประทับใจ จริงๆเขาควรจะโคกันหรือว่าเพราะอย่าง ทางบริกรเองเขาก็ดูผ่านสมาร์ทโฟนว่าเฮ้ย ไลน์นี้มีใครเข้ามาบ้างอะไรประมาณนี้ มีคนไหนบ้างมีผู้โดยสารคนไหนบ้างที่จะเข้ามา ปรากฏไม่มี อันนั้นแนวทางอนาคตสำหรับคนที่จะเดินทาง ข้ามเมือง ทั้งหลายของแต่ละประเทศ ผมเชื่อเรื่องหนึ่งว่า คือถ้าเป็นไปได้ให้หาเลือกรถที่ หนึ่งอย่างแรกหลักการง่ายๆนะผมนะแล้วผมรู้สึกดีกว่าด้วยกับบริษัทรถเจ้านี้ที่ผมใช้บริการนะ ผมว่าให้เลือก บริษัทรถทัวร์ที่เป็นของท้องถิ่นจริงๆเพราะว่า1ราคาถูก2คนใช้บริการเยอะเพราะนั้นโอกาสที่เขาจะเลื่อนเที่ยวรถหรืออะไรเนี่ยโอกาสมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเลือกซื้อ ยี่ห้อรถดังๆราคาสูงๆราคาแพงๆคุณก็จะเจอประสบปัญหาเรื่องนี้ เพอถามว่าตรงนี้ไหมผมบอกอย่างนี้เพราะว่า ผมตอนผมเดินออกจาก ก่อนที่ทำงานที่สำนักงานจะเปิดเนี่ยปรากฏว่ามันมี บริษัทรถเจ้าอื่นเขายืน standby อยู่คือเขามาอาจจะมาเร็วหรืออะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บปรากฏว่า เราเดินออกมาเราทำหน้าแบบ คือเริ่มกังวลแล้วอ่ะเขามองว่าเรากังวลเอาอย่างนั้นเพราะว่าเขาเห็นเรา นั่งรออยู่นานแล้วเอ้ยทำไมไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยไม่ทำไมคุณไม่หารถไม่ได้หรืออะไรเงี้ย เขาเลยถามผมเลยว่าเฮ้ยมีอะไรช่วยไหม ผมก็เลยบอกเขาบอกเฮ้ยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนี้เขาบอกอ๋อโอเคเข้าใจเขาบอกบริษัทเจ้าเนี่ย บางครั้ง ผมว่าคำว่าบางครั้งผมว่าเป็นบ่อย <laughs> คำว่าบางครั้งผมว่าเป็นบ่อยเขาบอกว่าเจ้านี้มันจะเป็นอย่างนี้ก็คือว่าบางทีมันเช้ามาก 8 โมงเขาไม่ไปเขาก็รวบเลยจาก 8:15 กลายเป็น 9:15 ซะ เป็นทีเดียว เนี่ยแหละ พอเป็นอย่างนี้เสร็จเนี่ยถามผมเนี่ย ผมจะเดินทางไปถึงเมืองหลวงเนี่ยนั่นเท่ากับว่าผมช้าไปอีก1 ชั่วโมง ถูกไหมพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จทำให้แผนการท่องเที่ยวผม เริ่มมีสะดุดเล็กๆแล้ว เพราะว่าการเที่ยวของผมเนี่ยแต่ละเมืองเนี่ยเอาเข้าจริงๆสถานที่แต่ละสถานที่ใจผมถ้ามองว่ามาประเทศนี้มาที่นี่แล้วแล้วคิดว่าจะไม่มาอีก ผมมองว่าอย่างน้อย มันไม่ใช่แค่ดื่มด่ำแต่มัน ถ้าเกิดจะเก็บให้มากที่สุดก็ต้องเอาแนวเช็คอิน คือพอไปถึงเก็บรูปเก็บภาพเก็บวิดีโอ เก็บให้หมดเท่าที่เก็บได้ใช่ไหมแล้วมีเวลานิดหน่อยก็แบบดื่มด่ำไป น่าจะประมาณนี้ ก็ เอาเป็นว่าจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอให้ผมโชคดี การที่จะไป เมืองหลวงรอบนี้ที่จะไปก็อยู่ประมาณ1 วัน ไม่ใช่ดิ วันครึ่ง ค้าง1 คืนเอาอย่างนั้นวันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เอาสรุป ผมแนะนำนี้ว่า ยืนยันเลยว่าการเลือกบริษัทรถที่ดังๆราคาสูงๆ กับเลือกรถบริษัทท้องถิ่นที่ราคาถูกชัดเจนและคนใช้บริการเยอะ ผมยอมเลือกรถ บริการที่ราคาถูกและคนใช้บริการเยอะ โอกาสพลาดเที่ยวรถแทบเป็นศูนย์ โอเคขอบคุณมากครับ